สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับผม ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ผมสิห้าซ้ำครับ อันนี้ผสม หนึ่งแก้วกาแฟต่อขวดนี่ครับแต่ผมตีทายใส่ขวดนี้ เป็นยังค่อยทายใส่ ผมตีไปทาซ้ำครับผม แล้วผมทาซ้ำ ใส่แป้งที่ฟันทานะครับ ทาคือยาเร่งนี่แหละ ทาปื๊ดปื๊ดปื๊ดเดี๋ยวผมจะพาไปทาเดี๋ยวผสมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขวมด้วยให้ถ่ายเท้าเว้ย แป๊บนึงครับ โอ้ยขายยากเถอะละฟ้านี่ แป๊บนึงครับผม ก็น้ำมาเติมเอ้ยเทใส่ครับผม เทใส่ขวดใหญ่แล้วก็น้ำเติมเพิ่ม มันก็เป็นหนึ่ง แก้วต่อแฟต่อน้ำสองลิตรแล้วครับผม อันนี้ไปสีดซ้ำนะครับผม สีดซ้ำ สีดซ้ำ ครับผมตักน้ำใส่ ล้างขวดพร้อมให้ดี ต่อขวดน้ำสองลิตรนะครับผม ไปทาซ้ำครับ ทาซ้ำ ซ้ำหมองนั้นหมองที่ ไอ้เขากรีดไปนะครับ เอาอยู่เพราะว่าสถานการณ์หนักมากนะครับ ตกสามมือติดแล้วก็ หมอกต่ออีกมื้ออื่นก็สิมีหมอกมื้อฮื้อก็สิมีหมอก ครับผมมื้อฮื้อก็สิมีหมอก ก็เลยต้องไปซ้ำมันครับ เพราะซ้ำก็คือ วิธีการผสมขันเท่าที่เพิ่มอันนี้ก็ได้นะครับผม เพิ่ม เพิ่มไอ้ ไอ้จับใบครับ เพิ่มจับใบเพิ่มหลายบ่หนึ่งซีซีก็พอครับ หนึ่งซีซีก็พอ ไม่ได้เพิ่มหลายเด้ ก็ยังเพื่อเอาให้มันอยู่ ครับผม เดี๋ยวไปเอาสลิงก่อนครับพักแป๊บนึงครับ ครับผม เพิ่มไอ้จับใบครับผม เพิ่มไปครับ หนึ่งซีซีครับ เพิ่มประสิทธิภาพมันขึ้นครับผม มีอยู่แล้วจับใบครับ ล้างให้สะอาดครับ ครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำเดี๋ยวเขาย่อให้เบิ่ง อ่าครับผม เติมน้ำให้เต็มครับผม อันนี้สองลิตรนะครับผม จับใบเขาก็ใส่ไปแล้วครับ เขย่าครับผมเขย่าให้ทั่ว ครับผม ถามว่าทาหลายเอ่อทาหลายบ่บ่ได้เลยครับใส่แปรงสีฟันทา เดี๋ยวสิพาไปทาครับแป๊บหนึ่งขอพักไปหนึ่งเลยครับขอเขย่าก่อน ต้องใส่สองมือ ครับผมเขย่าเรียบร้อยแล้วเทใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้พาไปทาครับเอาต้นนี้แหละครับไปใกล้ๆนี่ ย่างไก่หลาย ครับผม น้ำมันเต็มโปอยู่เด้อผมผมก็ได้ กินเมื่อคืนนี่กินฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง เห็นบ่ครับ คันมันเห็นมันอุบอุดอัดปาดจังซี่นี่ก็ลอกทิ่มออกซะครับ ลอก นี่ครับลอก มันอุดปูดอัดปาดที่ก็ลอกซะ เวลามันนอนอยู่นี่ครับ ถามว่าลอกแล้วบอกอันนี้ผมตั้งใจลอกให้เบิ่งซื้อซ่าๆครับปกติผมลอกนิดเดียวแป๊บเดียว คนนะครับยามันขอนใจ เคาะออก ฟืด ทากันนี่แหละครับ อันนี้แหละครับ อันนี้เนี่ย เอาไปทาอีกต้น ไปเฝ้าทา เอาให้อยู่ครับผม คันบ่อยู่แล้วมันสิมีปัญหาในอนาคต ครับผมคันเป็นจั่งซี้ก็บ่ต้องลอกนะครับ บ่ต้องลอกเดี๋ยวมันเป็นอุดปูดอัดปาดนะลอกรถครับ นี่ครับผม ถ้าให้อยู่ อาจจะหาเรือบางที่ก็ดีกันนี่ครับ เรือจังหน่อย ที่ก็ได้ครับ ให้เบิ่งสามต้นนะครับ ให้เบิ่งสามต้น คน คันคันคนดูก็มีข้อดีอยู่ครับ มันจะได้ยาฆ่าเชื้อราไป แทน ผสมอันสองลิตรนี่ต่อหนึ่งแก้วกาแฟนี่สามารถใช้แทนปูนแดงได้นะครับ ครับผมใช้แทนปูนแดงก็ได้ แต่สิ่งที่เราสิบ่ได้คือหน้ายางกรีดนิ่มกับน้ำยางออก ครับผม เราจะได้แต่อยากได้แต่ฆ่าเชื้อราครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปทาก่อน ทาแล้วแล้วก็สิ หยอดน้ำกรด ขอบคุณครับ